เรื่องของลูกหลานเนี่ย ในอายะกุรอานนะครับ บอกเอาไว้ว่ามันคือเครื่องประดับ นะซีนะตุลฮายาติดดุนยามันเป็นเครื่อง ประดับแห่งการดำรงชีวิตในโลกนี้ เวลาที่คนที่เขาจะชื่นชมกันหรือมีความสุขเนี่ย ก็มีเรื่องของทรัพย์ ใช่ไหมครับเรื่องของทรัพย์สิน บ้านใหญ่โตมีเงินในบัญชีเยอะแต่อันนี้มันไม่จีรังยั่งยืนนะพี่น้องเพราะอันนี้มันตามมันไม่ตามเราไปในกูโบมันเอาใส่ลงไปไม่ได้ แต่ถ้าพี่น้องบริจาคอันนี้แหละคือสิ่งที่มันจะตามเราไป แต่มันเป็นเครื่องประดับนะมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงสถานะที่เรามีชีวิตอยู่ในดุนยาแห่งนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือลูกหลาน มีลูกหลานที่ดีก็เป็นสี นะคำว่าเป็นสีก็คือเป็นศักดิ์ศรีเป็นที่ชื่นชม แต่เมื่อไหร่ที่มีลูกหลาน นะไม่ดีนะมันต้องเจ็บเขาเรียกว่าเจ็บหัวหน่อยพี่น้องปวดหัวทุกวัน บางคนเนี่ยนะครับต้องพยายามนะความจริงตัวเองก็ไม่มีธุระหรอกแต่ว่าต้องไปเพราะอะไรล่ะเพราะลูกทำเรื่องเอาไว้งานเข้าแล้ว ก็ต้องไปโรงพักมั่งไปที่ขอสอนอมั่งไปอะไรบ้าง ปวดหัวตลอดนะ ดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราจะต้องดูแลบริหารโดยเฉพาะลูกหลานนะครับคนที่อยู่ในใต้การปกครอง พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับดูอาของพ่อแม่เนี่ยถูกระบุเอาไว้ในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีบอกว่าซะลาสุดะอาวาตินนะนบีบอกว่า ดูอาสามประเภทนี้เนี่ยนะครับยุสตาจาบุลลาฮุนนะลาชักกะฟีฮินนะ เป็นที่ตอบรับ ทั้งสามรายการเลยโดยที่ไม่มีข้อสงสัยใดๆเน้นย้ำนะพี่น้องว่าเป็นที่ตอบรับโดยที่ไม่มีข้อเคลือบแคลงสงสัยใดๆเลย ดูอาของคนที่หนึ่งก็คือดะวะตุลมัซลูมคนที่ถูกอาธรรมพี่น้อง คนที่ถูกอาธรรมนี่น่ากลัวนะเราไปรังแกเขาไว้ไปซอเลมไปยักยอกไปทำเขาไว้เยอะเนี่ยเขายกมือขอดูอาเนี่ยไม่มีม่านกั้นเลยพี่น้องเป็นดูอาที่สายตรงไปถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนบีบอกมุสตายับด้วย ดังนั้นจึงไม่แปลกนะครับรุ่นย่อรุ่นมะเนี่ยไปโกงที่เอาไว้ปรากฏว่าลูกหลานฆ่ากันตายพี่น้อง ยิงกันตายแย่งมรดกกันบางครั้งมันไปเป็นที่อะไรเป็นที่รุ่นคุณพ่อคุณแม่นะไปอาธรรมเอาไว้แล้วมันก็ส่งผลมาที่ลูกด้วยเพราะของมันไม่มีความจำเริญพี่น้องมันร้อนทรัพย์พวกนี้เขาเรียกทรัพย์ร้อน นะ ต่อมาอันที่สองก็คือดะวะตุลมุซาฟิรก็คือคนที่เดินทางดังนั้นเวลาที่เราเดินทางเนี่ย นะดูอาเขามุสตายับนะ ดูอาเขามุสตายับ แต่ในหะดีษบทหนึ่งที่พูดเอาไว้จำได้ไหมที่คนคนหนึ่งเดินทางแล้วก็ผมเผ้าเต็มไปหมดแล้วยกมือขอแต่ปรากฏว่าเขายุ่งกับของฮารอมนะครับอัลลอฮ์จึงไม่รับแต่ถ้าปกติโดยทั่วไปของคนที่เดินทางเนี่ย เป็นประเภทหนึ่งของดูอาที่ถูกตอบรับ และอันที่สามพี่น้องก็ตรงกับเรื่องที่เราบรรยายก็คือดะวะตุล อัลวาลิดีลิวะลาดี ก็คือดุอาของคนที่เป็นพ่อแม่ให้กับลูกของเขา รอวะฮุอิบนุมาญะห์นะเป็นหะดีษที่บันทึกโดย อิหม่ามอิบนุมาญะห์แล้วก็เป็นสถานะที่หะดีษที่ซอฮีฮ์ พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับบางรายงานนออิหม่ามอะห์มัดบอกว่าดะวะตุอัลวาลิดีอาลาวะลาดี นะ ดังนั้นดูอาของพ่อแม่เป็นสิ่งที่ถูกตอบรับ บางคนพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายเวลาเลี้ยงลูกไม่ถูกใจชอบบ่น ชอบด่า บางครั้งก็พูดสบถออกมาหรือแช่งลูกก็มีเนี่ยน่ากลัวนะ มันมีเรื่องที่เกิดขึ้นพี่น้อง ลูกนี่จะแต่งงานนะแน่นอนเวลาลูกแต่งงานเป็นวัยรุ่นเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนมาบ้าน นะเวลาเพื่อนมาบ้านเนี่ยบางทีมันไม่ได้พกของดีมาบางทีเอาเตาบรกูมามั่งเอาอะไรมามั่งมานั่งกัน ไอ้นี่จะกล่าวนิก้ากับนะมึนอยู่ เนี่ย บางทีไม่หลับไม่นอนอันนี้ต้องเตือนนะงานนะวาลิมาเนี่ยของดีแต่อย่าเอาของฮารอมมาอยู่สิใช่ไหม ปรากฏว่าเป็นไงพี่น้องพอกลางคืนนอนไม่หลับ ของมันเรื่องหิวเรื่องอะไรก็จะขับมอไซค์เนี่ยออกไป ขับมอไซค์ออกไปแม่เนี่ยหลับแล้ว แต่มอไซค์เนี่ยเอามอไซค์เพื่อนน่ะ ท่อมันดัง นะไอ้นี่ก็เบิ้ล พอเบิ้ลเสร็จแล้วพอแม่ได้ยินก็เป็นไงครับก็บอกว่า นะไอ้คนพวกนี้มันไม่ได้เรื่องเลยนะไปตายได้ก็ดีนะพูดออกไปแต่ไม่รู้ว่าไอ้เสียงที่เป็นเสียงมอไซค์เนี่ยเป็นเสียงของลูกตัวเองพี่น้อง พอออกไปได้ไม่นานปรากฏว่าก็ไปแหกโค้งแล้วก็เสียชีวิตนะวันนั้น แล้วก็บอกว่า รู้ไหมที่เสียชีวิตเนี่ยนะก็คือลูกแล้วก็ฉันเองก็เพิ่งจะอะไรเพิ่งจะบ่นหรือด่าไปนี่ขนาดไม่ได้รู้ด้วยว่าเป็นลูกนะแต่บ่นออกไปเนี่ย อัลลอฮ์รับเลยทำไมอ่ะพี่น้องเพราะหะดีษนบีบอกเอาไว้บทหนึ่งว่า ลาตะดาอะลาอันฟุซิกุมพวกท่านเนี่ยจงอย่าขอดุอา ให้เกิดความวิบัติ นะแก่ตัวของตัวเองเนี่ยไม่ได้นะ ตัวฉันเนี่ยเป็นไข้นอนแย่เลยบอกว่าฉันเนี่ยไม่มีความจำเริญเลยนบีบอกอย่าพูดแบบนั้น อย่าไปบอกแบบนั้น แท้จริงไอการเป็นไข้เนี่ยมันทำให้บาปของท่านลดนะ อย่าได้สาปแช่งด่าตัวเองเป็นอันขาด วะลาตะดาอะลาอัมวาลิกุมอย่าได้ ด่าอย่าได้ขอดุอาในเรื่องของการสาปแช่งที่เป็นความวิบัติให้เกิดขึ้นกับทรัพย์สิน วะลาตะดาอะลาเอาลาดิกุมนี่นบีบอกว่าท่านจงอย่าขอดุอาให้เกิดความวิบัติแก่ลูกๆของพวกท่าน ทำไมอ่ะ ลาตุวาฟิกูมินัลลอฮิซาอะตัน นะ ยุสอาลูฟีฮาอาตออุนฟายัสตาจีบุละกุม ที่นบีห้ามพี่น้องเพราะเราไม่รู้เลยว่าไอ้ที่เราพูดออกไปที่เป็นดุอาด่าลูกเราขอให้เกิดสิ่งไม่ดีกับทรัพย์สินหรือตัวของเราเองหรือลูกหลานเนี่ย มันอาจจะไปตรงกับเวลาที่อัลลอฮ์เปิดรับดุอาพอดีเลยเช่นท้ายของวันศุกร์ด่าลูกเลยพี่น้องนะว่าเป็นสันอันนุ่นมั่งไอ้นี่มั่งโง่มั่งอะไรบ้างนั่นแหละอัลลอฮ์รับหมดเลย และเป็นไงพี่น้องเมื่ออัลลอฮ์รับแล้วสุดท้ายก็มานั่งเสียใจทีหลังกุ้มใจทีหลังทำไมลูกฉันมันเป็นแบบนี้นะทำไมมันถึงโง่เหลือเกินกับมะแต่ดูอไว้ตั้งนานแล้วนี่ให้ลูกโง่ นะดังนั้นพี่น้องครับบางครั้งมันก็เป็นมาจากตัวเรานั่นแหละที่เราไปว่าหรือไปพูดในสิ่งที่ไม่ดีกับลูก ดังนั้นเปลี่ยนใหม่ครับคำพูดของพ่อแม่เป็นดูอาก็ต้องแสดงว่าท่านต้องพูดในสิ่งที่เป็นความดีเป็นเรื่องที่ดี